Thunderbolt นะครับ ถือว่าเป็นหนังเปิดซัมเมอร์ในปี 2025 สำหรับ Marvel เลยนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาทำการวิเคราะห์กันแล้วครับ จากตัวเลขยอดจองล่วงหน้าเนี่ยเขาบอกกันว่า Thunderbolt เนี่ยน่าจะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนสำหรับหนังทั่วไป 70 ล้านเหรียญสหรัฐนี่คือตัวเลขที่มันโอเคนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขที่มันเลวร้ายโหดร้ายอะไร แต่ด้วยความที่ Thunderbolts เนี่ยมันมีชื่อของ Marvel อยู่เนี่ยไม่ถึง100 ล้านเนี่ยถ้าเทียบกับหนัง Marvel เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะครับ แต่ว่าในวงในของ Marvel เนี่ยเขากระซิบกันเบาๆว่า เฮ้ย โอเคนะ 70 ล้านเนี่ยมันไม่น่าเกลียดเลย เอ้า แล้วทำไมวงในของ Marvel เนี่ยเขาถึงบอกว่าเขาโอเคกับสิ่งนี้ อย่างหนึ่งเลยคือเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการ introduce มันเป็นหนังที่เอาไว้แนะนำตัวละครเหมือนเป็นหนังช่วงต้นของ Marvel เหมือนทอเหมือนกัปตันอเมริกาเหมือนไอรอนแมนนะครับ มันไม่ใช่หนังที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวใหญ่ที่ไปคาดหวังว่ามันจะได้ทำเงินเยอะแยะมากมายอะไร เป็นตัวเอาตัวรองๆมารวมทีมกันวายร้ายก็เป็นตัวใหม่ทุกอย่างเป็นตัวใหม่หมดเลย เขาก็คิดอยู่แล้วครับว่ามันไม่ได้เปรี้ยงมาก ถ้ามันเจ็บเขาก็ยอมรับว่ามันก็เป็นการปูพื้นหนังเท่านั้นเอง มันไม่ได้แบบว่ามากมายอะไรขนาดนั้น ที่สำคัญเลยว่าเขามีความเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะยืนระยะได้ มันจะไม่ใช่หนังที่เปิดมาปุ้มสัปดาห์ที่ 2 60-70% หายไปเลยไม่ใช่ เขาบอกว่ามันจะเป็นหนังที่ยืนระยะได้ทำไมเขาถึงได้มั่นใจอย่างนี้ เพราะว่ากัปตันอเมริกา Brave New World ยังยืนระยะไม่ได้เลยทำไมเขาถึงได้เชื่อว่า Thunderbolts ยืนระยะได้ เขาบอกว่ามันมีการ screen test ไปเรียบร้อยแล้วหนังเรื่องนี้ แล้วมันค่อนข้างที่จะออกมาดี รวมถึงการที่เขาปล่อย footage ในงาน CinemaCon เนี่ย เสียงกระซิบในงานน่ะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงหนังที่ได้มีโอกาสได้ดูก็บอกว่าเฮ้ยหนังแม่งหนุกว่ะแม่งมี potential ว่ะ รวมถึงพวกผู้บริหารในบริษัทที่เป็นคู่แข่งอ่ะ Warner Brothers Universal Paramount ก็มีการแอบกระซิบกันภายในว่าไอ้เหี้ยหนังเรื่องนี้มันสนุกว่ะ หนังเรื่องนี้มันโอเคว่ะ หนังเรื่องนี้มันดีว่ะ แล้วพอดิสนีย์ได้ยินเสียงผู้บริหารค่ายอื่นกระซิบเจ้าของโรงหนังกระซิบกันว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้มันสนุกว่ะ เขาก็เลยอาจจะมีความมั่นใจลึกๆว่า70 ล้านเปิดมาไม่เป็นไร แต่กูกินยาวได้แน่ เพราะหนังกูสนุก ซึ่งผมคิดว่าความพีคของเขาอีกอย่างเลยคือ นี่คือหนังที่เขา marketing 2ทางนะครับ ปกติแล้วหนังมาเวลมันจะ marketing ไปทางเดียวเลย นี่คือเรื่องราวของมาเวลนี่คือเรื่องราวต่อเนื่อง เป็นตัวละครใหม่ไปเชื่อมโยงกับตรงนั้นมี Celestial มี Red Hulk มีนักแสดง blah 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 แต่ถ้าสังเกต Thunderbolt เนี่ยมันจะไม่ได้ lean ไปฝั่งนั้นมาก มันจะมีความก้ำกึ่งทั้งสองทาง ทางหนึ่งเลยคือทางซูเปอร์ฮีโร่เป็นแนวแบบว่าเป็นเชื่อมต่อเรื่องราวจักรวาลอื่น แต่สังเกตนะไอการเชื่อมต่อไปหนังเรื่องอื่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตัวอย่างของ Thunderbolt ครับ แต่มันจะอยู่ในอะไรครับ ทุกคนจำ promo ของ Avenger Doomsday ได้ไหมครับ ตอนที่เขาออก promo มาว่า เฮ้ย มีตัวละครไหนบ้าง A B C D E แล้วก็เรียงเป็น 30 40 กว่าคนนะที่เราเห็นตอนนั้นนะ คุณสังเกตไหมว่าจะมีช่วงหนึ่งเลยที่เป็นชื่อตัวละครจาก Thunderbolts ล้วนๆเลย มาหมดอะ Bucky Red Guardian US Agent อะไรวะ Black Widow Ghost คือมาทุกคนกลับมาทุกคน มันก็เหมือนเป็นการบอกแฟนๆ ที่มียอดวิว 250 ล้านวิวนะเวลานั้นว่า เฮ้ย เรื่องราว Thunderbolt อ่ะมันสำคัญต่อ Avenger Doomsday นะเว้ย ตัวละครพวกนี้ไม่ได้โผล่มาครั้งเดียวแล้วหายไป มันยังโผล่มาใน Avenger Doomsday อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมันคือการ marketing ที่ใหญ่โตมโหฬารมากที่สุดเพื่อบอกว่า Thunderbolts คือสิ่งสำคัญถ้าคุณจะดูหนัง Avengers Doomsday ในอนาคตหนึ่งและอีกทางหนึ่งนะที่ผมมองว่าผมไม่เคยเห็นมาเวลทำแบบนี้มาก่อนเลยนะ คือการ marketing มุ่งเป้าไปที่คนดูทั่วไปมาเวลไม่เคยทำนะครับ กัปตันอเมริกานี่ก็คือหนังซูเปอร์ฮีโร่เต็มที่เลย อันนี้คือผมรู้สึกได้ว่า มัน marketing คนดูทั่วไปบ้าง ทั้งการตัดตัวอย่างเป็นเหมือนกับหนัง A24 อะตัดตัวอย่างที่ไม่ได้พูดถึงประวัติศาสตร์หนังมาเวลตัดตัวอย่างที่ไม่ได้พูดถึงซูเปอร์ฮีโร่เก่าๆเลยจนกระทั่งตัวอย่างล่าสุดจริงๆอ่ะ Final Trailer ที่มีการพูดถึง Black Widow แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะไม่มีการพูดเลยนะ คือตัดตัวอย่างมาแบบเป็นขายความสนุก ขายความบันเทิง ขายความเป็นหนัง A24 เป็นมีมซะด้วยซ้ำ ที่สำคัญเลยคือมีการโชว์บรรยากาศในกองถ่าย บรรยากาศที่สนุกสนานเฮฮารื่นเริง คือผมรู้สึกว่าเวลาเห็นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบพูดถึงความเป็นมาเวลอะความเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่การแบบเชื่อมต่อกับอดีตปัจจุบันอนาคต เยอะๆ แต่นี่คือบรรยากาศสนุกสนานในกองถ่ายครับพวกเราวู้ฮู้วู้ฮู้มีฉากแบบว่าเอาฟลอเรนพิวไปกระโดดจากตึกสูงอันดับ2ที่สุดของโลกอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เหมือนกันการโปรโมทเพื่อแฟนซูเปอร์ฮีโร่อะแต่เป็นการโปรโมทเหมือนกับบอกทุกคนว่าเฮ้ยนี่มันหนังทั่วไปคุณสามารถ enjoy สิ่งนี้ได้นะ สามารถสนุกกับสิ่งนี้ได้โดยที่คุณแบบอาจจะไม่ต้องรู้เรื่องราวของมาเวลเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบเล็กๆ สบายๆ ชิลๆนะ คือผมมีความรู้สึกว่าไวท์ของ Thunderbolt อ่ะมันเป็นแบบนี้ และผมรู้สึกว่าเขาต้องมั่นใจในตัวหนัง เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาไปทางนี้แล้วคนดูเข้ามาแล้วดูไม่รู้เรื่องเนี่ยหนังเขาก็ไปต่อไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เขาเชื่อว่าคนดูจะดูรู้เรื่อง และเขาหวังว่าพอคนดูมาดูนิดนึงแล้วรู้สึกว่ากระแสปากต่อปากมันจะช่วยให้หนังสามารถยืนระยะได้จริงๆ ซึ่งพูดกันตามตรงนะผมอะในแง่ของการเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นมันสักพักแล้วไอเรื่องไปการไปต่อของจักรวาล blah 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 อะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามัน set up ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วรู้สึกว่ามันจะไกล Avenger Doomsday บางครั้งผมยังมีความรู้สึกว่ามันเร็วไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกก้ำกึ่งกับตรงนี้มากๆ ดูตัวอย่าง Fantastic Four อันล่าสุดอะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นกับ story เลย ผมตื่นเต้นกับโลกกับมุมมอง งานสร้างของโลกมันมากกว่า แต่สำหรับ Thunderbolt อะผมมีความรู้สึกเลยว่าผมตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาเล่า เรื่องที่เขาเล่าที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกซูเปอร์ฮีโร่ของมาเวลนะ แต่แบบการประจนภัยของตัวละครมันดูสนุกจริงๆ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า Thunderbolt ถ้าเปิดตัว 70 ล้านจริง อาจจะ 65 ล้าน อาจจะ 50 ล้านอะไรเงี้ย แต่ผมเชื่อว่ามันสามารถจะยืนระยะได้ดีกว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆที่ผ่านมา มันอาจสามารถยืนระยะในระดับที่มันอาจจะได้กำไรหรืออาจจะเท่าทุนได้ เพราะตอนนี้เอาจริงๆนะ ผมก็ยังหาทุนมันไม่ได้ มันเป็นหนังที่ผมพยายาม search แล้วมันผมเห็นหลายเว็บไซต์เขียน แต่หลายเว็บไซต์เขียน ยังไม่มีเว็บไซต์ไหนที่มาจากข้อมูลที่เป็น solid คือมันมาจากเว็บไซต์ที่ผมแบบ เชื่อไม่ได้หรือเปล่าวะ ผมกลัวมันจะซ้ำรอยกับ Snow White เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าณเวลานี้ยังไม่ฟันธงตรงนี้ แต่ว่าถ้าให้เดาก็ประมาณ 150 ถ้าเปิด 70 เนี่ย แปลว่าหนังอาจจะต้องทำเงินประมาณ 350 ก็ถือว่าเหนื่อยหน่อย แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็พอเป็นไปได้อยู่ ถ้ามันยืนระยะได้ แต่ถ้ามันยืนระยะไม่ได้ก็bye bye นะทุกคน แต่ผมเชื่อว่าณเวลานี้มาเวลเขาโอเคกับสิ่งนี้ แล้วก็พร้อมที่จะ push มันต่อไปมากๆนะครับ ก็รอลุ้นกันละกันนะ ถ้าหนังมันออกมาคำวิจารณ์ดีอ่ะ มันก็น่าจะโอเคแหละ แต่ถ้ามันออกมาคำวิจารณ์ไม่ดีซูเปอร์ฮีโร่ไม่เจ๋งก็โบกมือ bye bye เก็บของ ได้เลย ครับ ถามมาดูแล้วกัน ตื่นเต้นไหมกับ Thunderbolt เต็ม 5 เนี่ย เต็ม 5 สมมติความตื่นเต้นเต็ม 5 คุณตื่นเต้นกับ Thunderbolt เท่าไหร่สำหรับผมอะตื่นเต้น Thunderbolt 4 เต็ม 5 เกือบจะตื่นเต้นสุดๆแล้ว แต่ 4 เต็ม 5 ถามคุณแล้วกันเต็ม 5 คุณตื่นเต้นกับ Thunderbolt แค่ไหน ครับ